โอเคครับขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่กับผมพนายคนเดิมเพิ่มเติมความเกียรตินะวันนี้จะมาถ่ายทอดสดกันนะฮะถามว่านี่ทำไมจึงมาถ่ายทอดสด เดี๋ยวนะ ฟีฟ่าฟีฟ่าฟีฟ่าจะไปฟีฟ่า ดีมากเพื่อนดีมากดีมากเป็นนั่นแหละเป็นนั่นแหละ โอเคครับนั่นก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะที่มาชมดูที่มาดูอยู่นะ ใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วก็ เพื่อสำคัญนะฮะแล้วถ้าคุณ จะให้ผมเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดหรืออะไรนะคอมเมนต์มานะ โอเคฮะคนดูไม่มีเลยนะตอนนี้ โอเคฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวพับแป๊บ พับผ้าแป๊บนะฮะพับผ้า คนดู00คนนะฮะใครติดตามผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะตามคุณนะ แต่เดี๋ยวก่อนที่ติดตามนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็ใครที่คิดว่าจะให้ผมเล่น Minecraft อะไรก็ตอบมาได้เลยนะเสียงอาจจะเบานิดนึงนะโอ้ย มีคนดู1คนโอเคขอบใจมากครับ สวัสดีคนดูทั้ง1คนด้วยนะ โอเคอะขอบใจมากขอบใจมาก ใครที่ดูอยู่นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนั่นเลยครับหวัดนิดนึงนะ แป๊บนึงนะฮะ ใครครับเนี่ยที่ดูอยู่1คน รับเป็นแอดมินเอาไหมเดี๋ยวผมจะลองรับคุณเป็นแอดมินนะ โอเคฮะ โอ้มีคนส่งมาแล้วครับ1คน ใครครับ เย้มาอีกแล้ว เย้พี่หยกมาแล้วเย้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  อะไรเนี่ยเย้มาแล้วเย้ เย้เย้สวัสดีคนดูทั้ง2คนด้วยนะ ส่งมาอีกครับพี่หยกให้เล่นมาครับให้เล่นมาครับหมดสร้างสรรค์เรือเอาชีวิตรอดครับพี่หยกออกมาเลยพูดมา บอกมาบอกมา เอาชีวิตรอดหรือสร้างสรรค์ผมจัดไปได้หมดครับถ้าว่าคนดัง นะถ้าคนดังผมจัดให้หมดเลยนะฮะเอาหมดสร้างสรรค์หรือหมดชีวิตรอดครับบอกมาครับเดี๋ยวผมจะเอาได้หมดเลยนะ สวัสดีคนดูทั้งสองคนด้วยนะ แป๊บนึงครับพี่หยก5แล้ว ดีครับ สวัสดีครับ ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี สร้างสรรค์ครับ โอเค จัดไปครับสร้างสรรค์ สวัสดีคนดูทั้งสองคนด้วยนะฮะ โอเค คนดังมาดูเนี่ยก็พอใจแล้วนะ7แล้ว โอเคไหนขอดูแป๊บ ผมซับให้แล้วนะ โอเคครับ ขอบใจมากครับ ขอบใจที่ซับให้ผมนะฮะ อะไรอีกเนี่ย ซับผมหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวไปซับให้นะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอออกจากเกมแป๊บ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวอะไรนี่ ซับ ผมหน่อย โอเคฮะ ไปช่อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะไปที่ช่องคุณแล้วผมจะติดตามคุณนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ อยากให้ซับให้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจัดไปฮะ โอเคฮะ มา เข้าก่อนนะ ซับผมหน่อย โอเค เดี๋ยวไปติดตามให้นะ
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวขอดูแป๊บ เดี๋ยวผมขอดูช่องคุณนิดนึงนะ
ซับให้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจัดไปฮะ
โอเคอะมา
เข้าก่อนนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคอะซับผมหน่อย
ซับผมหน่อยโอเคเดี๋ยวไปติดตามให้นะ
โอเคอะ
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวขอดูแป๊บ
เดี๋ยวผมขอดูช่องคุณนิดนึงนะซับให้ใช่ไหมครับ
ไปช่อง
เดี๋ยวผมจัดไปฮะ โอเคฮะมา
ซับหน่อย โอเคอะเดี๋ยวจัดไปฮะ100วิดีโอ
เข้าก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเคอะ
โอเค
ติดตามซับผมหน่อยโอเคอะ
ซับผมหน่อยโอเคเดี๋ยวไปติดตามให้นะ
ตามแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวขอดูแป๊บ
เดี๋ยวให้ลูกกระดิ่งขึ้นก่อน โอเค
เดี๋ยวผมขอดูช่องคุณนิดนึงนะซับให้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจัดไปฮะ
ไปช่อง โอเคติดตามให้แล้วนะ
โอเคฮะ
คนต่อไปครับ เดี๋ยว แอดมินพี่หยก555ไม่ใช่พี่หยกตัวจริง โอเคครับ ซับหน่อย ซับครับ โอเคฮะ ซับใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ สวัสดีคนดูทั้ง3คนด้วยนะ
ไม่ใช่พี่หยกตัวจริงโอเคครับ
ตัวจริงหรือตัวปลอม
ซับหน่อยซับครับโอเคฮะซับใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะติดตามช่องคุณนะ กด ซับหน่อย
แป๊บนึงนะสวัสดีคนดูทั้ง3คนด้วยนะ ไม่ใช่พี่หยกตัวจริงโอเคครับ
ตัวจริงหรือตัวปลอม
ซับหน่อยซับครับโอเคฮะซับใช่ไหม
แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวผมจะติดตามช่องคุณนะ ซับแป๊บนึงนะสวัสดีคนดูทั้ง3คนด้วยนะ
หน่อย
ไม่ใช่พี่หยกตัวจริงโอเค